ซึ่งเครื่องกรองน้ำของเราเนี่ยนะคะ มีหลายรุ่นมากๆ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น Neo Plus ค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 อุณหภูมิด้วยกัน ก็คือน้ำร้อน น้ำเย็น แล้วก็น้ำอุณหภูมิห้องค่ะ Welcome ค่ะ สวยงาม ก็มาอยู่ในห้องครัวของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ อยากจะชงกาแฟนะคะ แค่แก้วเดียว แก้วเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเสียบกระติกน้ำร้อนแล้วนะคะ วันนี้เรามีเครื่องนี้แล้ว เรามาดูกันเลยค่ะ เราจะกินน้ำร้อนอ๋อน้ำร้อนจะไม่ออกค่ะ เพราะอันนี้นะคะจะเป็นระบบ safety นะคะ กันเด็กหรือกันผู้ใหญ่ก็แล้วแต่สมมุติเราทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ เกิดน้ำร้อนลงมาลวกมือเราไม่คุ้มกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเรากดลงไปแบบนี้นะคะ เราจะต้องกด push ลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ และน้ำร้อนก็ออกมาแบบนี้เลยนะคะ โปรดสังเกตควันกรุ่ยเลยนะคะ ทานน้ำนะคะ ในอุณหภูมิปกติค่ะ ก็จะหมุนมาที่ตรงรูปหยดน้ำนี้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะดื่มน้ำเย็นนะ ให้เราปรับโหมดไปที่ตรงนี้ค่ะ หมุนไปเลยค่ะ ถ้าเป็นน้ำเย็นนะคะ ก็คือโยกคันโยกเข้าไปนะคะ แล้วน้ำก็จะไหลออกมาเลยค่ะ เอาแค่ไหนนะคะ ตามสะดวกเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำเย็นออกมาแล้วเห็นไหมคะ เห็นความเย็นไหมคะทุกคน นี่เลยนะคะ เย็นสดชื่นมากๆเลยค่ะ ได้ดื่มน้ำสะอาดจริงๆเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะชงน้ำแบบน้ำผลไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็ชงออกมาได้เลยค่ะ <sighs> เย็นชื่นใจ ทีนี้ถ้าใครที่ไม่ชอบดื่มน้ำเย็นนะคะ ก็ให้ปรับแบบนี้เลยนะ ก็โยกมาที่หยดน้ำใช่ไหมคะ แล้วเราก็กดน้ำที่ปุ่มเดิมนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ก็ออกมาเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ เวลาที่เรามีน้ำสะอาดดื่มเนี่ยค่ะ ก็คือไม่ได้เย็นนะ เห็นไหมคะ เพราะว่าถังเก็บน้ำเนี่ยค่ะ เขาแยกกันนะ ระหว่างน้ำร้อน น้ำเย็น แล้วก็น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ คือแยกกัน แล้วก็ไม่ได้มีเย็นไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็คือเป็นน้ำอุณหภูมิห้องปกติค่ะ แล้วเราก็จะสามารถใช้หุงข้าวทำกับข้าวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งทั้ง 3 ถังนี้นะคะ ก็จะบรรจุน้ำในปริมาณที่แตกต่างกันค่ะ น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ จะบรรจุอยู่ที่ 2.5 ลิตรค่ะ ส่วนน้ำเย็นนะคะ ก็จะบรรจุอยู่ที่ 2.3 ลิตรนะคะ ส่วนน้ำร้อนค่ะ ก็จะบรรจุอยู่ที่ 1 ลิตรด้วยกันค่ะ รวมทั้งหมดก็คือ 5.8 ลิตรค่ะ ตัวน้ำร้อนที่เป็นควันกรุ่ยๆแบบนี้นะคะ อุณหภูมิ 94 องศา เหมาะสำหรับการชงชา ชงกาแฟค่ะ ส่วนน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ก็คืออุณหภูมิห้องนั่นแหละ <laughs> ซึ่งอุณหภูมิของน้ำเย็นเรานะคะ จะอยู่ที่ 4-5 องศาเท่านั้นเองนะคะ เย็นมากๆเลยค่ะ รวมแล้วนะคะ น้ำหนักตัวเครื่องเปล่านี้นะคะ อยู่ที่ 18 กิโลค่ะ ก็เป็นตัวที่กระทัดรัดนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ยังมีเนื้อที่นะคะ ในการที่ตั้งเครื่องตัวนี้นะ แล้วก็ จัดอุปกรณ์นะคะในการที่เราจะใช้ชงเครื่องดื่มของเราในแต่ละวันค่ะ ก็เป็นเครื่องประดับอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เป็นมินิมอลค่ะ Love you Neo Plus ค่ะ